สนับสนุนโดยกรมธรรม์ก้าวแรกไทยประกันชีวิตเห็นคุณค่าของทุกชีวิต ประตูหน้าต่างและบานเกล็ดอลูมิเนียมสำเร็จรูป Trust Stand Easy สวยติดตั้งง่ายใช้งานทน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Mango Garden ค่ะ
ค่ะวันนี้กลับมาพบกับเราสองคนเช่นเคยนะคะดิฉันพอลลี่ Mango จตุพรธนวิภูสิทธิ์ค่ะ
ค่ะ และดิฉันค่ะ เช่นเคยค่ะ พิงพิง Mango ลัดดาวันเจริญหิรัญศิลป์ค่ะ
ค่ะแน่นอนนะคะว่าวันนี้เราสองคนค่ะเตรียมข่าวดีๆนะคะมาฝากคุณผู้ชมกันมากมายเลยทีเดียวค่ะแต่ว่าข่าวที่ว่านี้ค่ะมีทั้งข่าวที่ดูจะไม่สู้ดีนักนะคะแล้วก็เป็นข่าวดีๆของคนในวงการบันเทิงด้วยแต่ว่าจะเป็นอะไรอดใจรอแป๊บเดียวเดี๋ยวได้ชมกันแน่นอนค่ะ
อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะ พิงพิงกับพี่พอลลี่จะมาพูดถึงกิจกรรมในการร่วมสนุกนะคะสำหรับแฟนๆรายการ
ค่ะ
Mango Garden ค่ะ คุณสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาร่วมสนุกกับทางรายการเราได้เพราะว่าวันนี้ค่ะเรามีของรางวัลมาแจกคุณผู้ชมเป็นอะไรคะพี่พอลลี่
ค่ะ โอ้โหพิงพิงค่ะเป็นบัตรชมคอนเสิร์ตเลยซูเปอร์สตาร์วาไรตี้โชว์ตอนพรตามหารักแท้นะคะพรนะคะไม่ใช่พอลลี่นะคะ
ไม่ใช่พอลลี่ค่ะพรค่ะ
<laughs> เอาละค่ะรางวัลที่ว่านี้นะคะให้สำหรับห้ารางวัลค่ะรางวัลละสองที่นั่งนะคะเพียงแค่คุณผู้ชมค่ะส่ง
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส เข้ามาร่วมสนุกโดยทายเข้ามาว่ารักแท้ของคุณนั่นคืออะไร
ไม่ใช่ทายสิคะต้องบอกว่าแสดงความคิดเห็นเข้ามาว่าคุณผู้ชมแต่ละคนนะคะมีความคิดเห็นว่ารักแท้ของคุณนั้นคืออะไรค่ะ
อืม อ่าจ้ะ ค่ะ ค่ะ
รีบหยิบโทรศัพท์มือถือพิมพ์ เอ็ม เว้นวรรคแล้วก็ตามด้วยคำตอบของคุณแล้วส่งเข้ามาที่เบอร์ สี่สองสี่ศูนย์สามสามสาม นะคะเพียงเท่านี้เองค่ะตอนท้ายรายการถ้าเกิดคุณเป็นผู้โชคดีนะคะจะมีทีมงานจากรายการ
ค่ะ
Mango Garden ติดต่อกลับไปค่ะ
ค่ะ
เรามาพูดถึงรอบในการชมคอนเสิร์ตครั้งนี้ก่อนค่ะสำหรับคอนเสิร์ตที่ว่านี้ก็จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะคะในเวลาหนึ่งทุ่มตรงที่ห้องบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
ค่ะ ค่ะเรียกได้ว่านะคะรับบัตรกันไปปุ๊บไปชมกันพรุ่งนี้ได้เลยเนาะเพราะฉะนั้นรีบส่ง
ใช่แล้วค่ะ
เอส เอ็ม เอส กันเข้ามานะคะสามช่วงเวลาด้วยกันแล้วก็ขอสงวนสิทธิ์ให้สำหรับคนที่ชมเราแบบสดๆผ่านทาง MangoTV ด้วยค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะคะต้องบอกว่าเป็นข่าวที่ดูจะไม่สู้ดีเท่าไหร่นักนะคะเพราะว่าคนในวงการบันเทิงหนึ่งท่านค่ะที่เป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะคุณตุ๊กเดือนเต็มสาลิตุลค่ะล่าสุดนะคะได้ถูกหามส่งโรงพยาบาลหลังจากน็อกคาบ้านสาเหตุจากความเครียดจัดของเธอนั่นเอง
ค่ะ ใช่แล้วค่ะแต่ว่าแฟนๆหลายๆคนพอได้ยินแบบนี้นะคะอาจจะเกิดการเป็นห่วงแต่ว่าตอนนี้สบายใจได้แล้วค่ะเพราะว่าอาการของคุณตุ๊กเดินเต็มเขาก็ได้พ้นขีดอันตรายไปเรียบร้อยค่ะแต่ว่าตอนนี้ทางแพทย์เขาก็ยังหวาดหวั่นอยู่นะคะเขาก็เลยบอกว่าขอให้ตุ๊กนั้นงดรับงานในการเล่นละครชั่วคราวค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ เมื่อช่วงบ่ายวันนี้ที่ชั้น สิบเอ็ด ห้อง หนึ่งหนึ่งสองสี่ โรงพยาบาลกรุงเทพได้มีการแถลงข่าวอาการป่วยของนักแสดงชื่อดังเดือนเต็มสาลิตุลหรือตุ๊กหลังจากถูกหามส่งโรงพยาบาลเนื่องจากวูบล้มที่บ้านในช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนโดยแพทย์ได้ให้เข้าพักฟื้นดูอาการอย่างใกล้ชิดภายในห้อง ไอ ซี ยู ล่าสุดพ้นขีดอันตรายแล้วและย้ายมาอยู่ห้องพักฟื้นปกติ
อุบัติเหตุคือล้มค่ะ
ก็คือล้ม
ล้มล้ม ที่ไหนอ่ะพี่งงพี่งงอ่ะ คือตอนนี้ต้องต้องต้องขอโทษทุกๆคนนะคะเพราะว่าพี่ยัง เหมือนกับว่าพี่ยังจำเหตุการณ์ปะติดปะโอ๊ยขอโทษค่ะ ปะติดปะต่อกันไม่ได้อะค่ะ
นอกจากนี้ตุ๊กยังเล่าให้ฟังต่อว่าจู่ๆตนรู้สึกไม่ไหวไม่รู้ว่าไม่ไหวเพราะสาเหตุอะไรเลยต้องถามจากสิงหนคงไทยเลขาส่วนตัวว่าเกิดจากอะไรกันแน่ทั้งนี้เลขาบอกกับเธอว่าได้ยินเสียงโครมในบ้านจึงขึ้นมาดูตอนนั้นรู้สึกซีกซ้ายทั้งตัวโดนกระแทกและรู้สึกปวดหัวมาก
ตอนนี้อาการรู้สึกดีขึ้นแล้วหรือ
ไม่ไม่ไม่
มากกว่าวันก่อน
คือถ้าลุกยืนตอนนี้พี่ไม่ทราบ ถ้านอนอยู่พี่ก็ยังตอบได้ว่าพี่ชา ชาเฉยๆแต่ยังไม่เริ่มปวด
ชาข้าง
ชาข้างขวา ข้างขวาตลอดเลยนะคะคือ
ไปถึงขาเลยไหมคะ สะโพกชาไหม
คือสะ สะโพกหมดเลยค่ะหมดเลยแบบ
อืม
ตลอดถึงนั่นเลยทั้งด้านเลยค่ะ
ทั้งทั้งด้าน
ตั้งแต่นี่มาใต้ราวนมแล้วก็ มันจะมีสอง มีกระดูกตรงกลางใช่ไหมคะแล้วก็ตรงเนี้ย ลงไปจนสุดปลายเท้าอะค่ะ แล้วก็ตรงเนี้ยธรรมดาพี่จะปิดเอาไว้หมด ปิดไอ้ไอ้แผ่นไอ้กัน เหมือน แคนซิพาร์ท
เดือนเต็มยังกล่าวต่อไปอีกว่าสาเหตุที่ล้มอาจจะเกิดจากความเครียดเพื่อนป่วยเพื่อนตายแม่บ้านต้องกลับบ้านส่วนเรื่องงานไม่มีผลกระทบเป็นความโชคดีมากเพราะจะเริ่มต้นทำงานเดือนหน้าแล้วเนื่องจากก่อนหน้านี้เป็นไข้จึงต้องพักงานไว้ก่อนสำหรับอาการตอนนี้ยังไม่ทราบเพราะนอนบนเตียงตลอดตอบได้เพียงว่าชาข้างขวาตลอดตั้งแต่ใต้ราวนมถึงสุดปลายเท้าหากจะต้องยืนไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไร ส่วนทางด้านนายแพทย์ยงศักดิ์เลียงอุดมศัลยกรรมแพทย์กระดูกและข้อโรงพยาบาลกรุงเทพแพทย์ประจำตัวบอกว่าอาการของเดือนเต็มมาพบแพทย์เนื่องจากประสบอุบัติเหตุล้มโดยมีอาการชาที่แขนปวดคอจึงได้ทำการเอ็กซเรย์ทางคอมพิวเตอร์และพบว่าหมอนรองกระดูกเคลื่อนเล็กน้อยแต่ทำให้ไปกดทับเส้นประสาทที่แขนและที่ขาทำให้ชา
อาการของคุณเดือนเต็มก็ประสบอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็ มีอาการชา ปวดคอแล้วก็ชาไปที่แขนนะครับ ก็เราก็ได้ทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ดูนะครับ ก็พบว่ามันมีกระดูกหมอนรองกระดูกเคลื่อนนิดหนึ่งนะครับ โชคดีที่เคลื่อนไม่มากนะฮะ ก็เลยไปกดเส้นประสาท นะที่ไปที่แขนและก็ที่ขานะครับทำให้ชาปัญหาก็คือว่า ในระยะยาวนี่ก็คงต้องระวัง ในเรื่อง กิจกรรมบางอย่างนะฮะโดยเฉพาะการเล่นกีฬาหรือ หรือถ้าจะต้องไป เป็นนักแสดงเนี่ยผมคิดว่าปัญหาคือนักแสดง ก็ต้องมีกิจกรรมที่โลดโผนนี่ก็คงอาจจะต้องต้องอาจจะต้องพึงระวังนิดนึงนะ
ศัลยกรรมแพทย์กระดูกและข้อยังได้บอกต่อไปอีกว่าคนไข้ต้องใช้เวลาในการรักษาประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ถึงจะฟื้นตัวเนื่องจากเส้นประสาทช้ำไม่มากคิดว่าน่าจะประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์น่าจะฟื้นตัวได้และต้องอยู่รักษาในโรงพยาบาลประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ในช่วงนี้จะให้ยาและกายภาพบำบัดซึ่งสิ่งที่ต้องพึงระวังคือป้องกันไม่ให้เคลื่อนตัวโดยการใส่ปลอกคอให้ระวังกิจกรรมบางอย่างอย่างเช่นการเล่นกีฬาการขับรถหรืองดแสดงละครในช่วงนี้แต่อาการไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงแล้วค่ะ เราทั้งสองคนนะคะแล้วก็รวมถึงทีมงาน Mango Garden ค่ะก็ขออวยพรให้คุณเดือนเต็มนะคะหายวันหายคืนจะได้กลับมาเล่นละครดีๆให้พวกเราได้ชมกันอีกครั้งค่ะ
ค่ะเอาละค่ะและจากเรื่องราวของคุณตุ๊กเดือนเต็มนะคะตอนนี้มาต่อกันที่เรื่องที่น่ายินดีอีกเรื่องหนึ่งค่ะพี่พอลลี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทราบไหมคะคุณผู้ชมว่าพรุ่งนี้ค่ะจะเป็นวันเกิดของมนุษย์ค้างคาว
มนุษย์ค้างคาวที่ว่านี้นะคะไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะคนคนนี้คือคุณติ๊กชีโร่นั่นเองค่ะอืม
ใช่แล้วค่ะซึ่งในฐานะที่วันพรุ่งนี้เป็นคล้ายวันคล้ายวันเกิดของเขาค่ะวันนี้เขาก็เลยขอทำดีเพื่อเป็นการทำบุญในวันเกิดล่วงหน้าโดยการร่วมบริจาคเลือดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
และนอกจากนั้นในงานนี้ก็ยังมีเหล่าบรรดาเพื่อนๆศิลปินที่มาร่วมอวยพรวันเกิดให้เขาด้วยนะพี่พอลลี่
ใช่แล้วล่ะค่ะพิงพิงค่ะและนอกเหนือไปจากนั้นนะคะคนในวงการบันเทิงค่ะที่เป็นคนรุ่นน้องนะคะอย่างซานิ เอ เอฟ หก เนี่ยเขาก็มีการมาเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับคุณติ๊กชีโร่ด้วยด้วยการนำเค้กมา
อืม
birthday เขาถึงที่เลยค่ะ
ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วค่ะสำหรับคอนเสิร์ตใหญ่ของมนุษย์ค้างคาวมนัสวินนันทเสนหรือติ๊กชีโร่กับติ๊กชีโร่ชัดเจน Live in Concert แล้ววันที่ ยี่สิบห้า กันยายนก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของติ๊ก ติ๊กก็ขอมอบสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นด้วยการบริจาคเลือดที่สำนักงานใหญ่ธนาคารอาคารสงเคราะห์แต่ที่สร้างความฮือฮาได้ไม่น้อยก็คงจะเป็นซานิ เอ เอฟ หก นิพาพรทิติธนการหนึ่งในแขกรับเชิญคนพิเศษของคอนเสิร์ตนี้ที่นำเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิดซานิบอกว่าแอบอยู่นานเป็นชั่วโมงเลยค่ะ
คือผมว่าการได้รับของขวัญนะครับ อย่างเมื่อกี้น้องซันนี่ก็เอาของขวัญมาให้นะครับ ผมก็มีความดีใจภูมิใจ แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือการให้นะครับ การให้เนี่ยถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ ไม่ว่าจะให้ใน ด้วยด้วยอะไรนะฮะ อย่างน้อยเนี่ยสิ่งที่เราได้รับตอบแทนกลับมา มันจะเป็นความสุขที่เพิ่มทวีนะครับ เป็นเป็นเป็น ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าอิ่มใจนะฮะ
ค่ะก็วันนี้มีโอกาสได้มาเอ่อมาเขาเรียกมาเซอร์ไพรส์พี่ติ๊กนะคะก็ยินดีมากๆแล้วก็เป็นเกียรติมากๆก็คือหนูหนูเองเนี่ย จะขอจะขอเรื่องสำคัญให้พี่ติ๊กก็คือเป็นเรื่องสุขภาพ ถ้าเกิดคนเรามีสุขภาพที่ดีอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นอะไรที่เขาเรียกว่าชีวิตหรือชาตินี้เกิดมามีความสุขละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือทุกคนทราบกันอยู่แล้วว่าพี่ติ๊กสร้างผลงานดีๆออกมาอย่างเงี้ยปัจจุบันเนี้ยหนูก็ยังอยากให้พี่ติ๊กสร้างผลงานออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะยังมีคนที่รอติดตามพี่ติ๊กอยู่ค่ะ
งั้นเรามาถามถึงความคืบหน้าของคอนเสิร์ตใหญ่ในรอบ สิบ ปีของติ๊กกับติ๊กชีโร่ชัดเจน Live in Concert กันดีกว่าค่ะว่าความคืบหน้าตอนนี้เป็นยังไงบ้างและคอนเสิร์ตนี้จะมีความพิเศษอะไรมาให้แฟนๆได้ชมกันค่ะ
นอกจากน้องซันนี่แล้วเราก็ยังมีอีกหนึ่งกลุ่มศิลปินที่เป็น เอ่อเป็นกลุ่มศิลปินที่มีชื่อเสียงในระดับเอเชียนะครับเราแอบร่วมทำงานกันมาหลายปีแล้วคือวงไทเทเนียมนะครับ Now and Then ส่วนอีกคนหนึ่งนี่ก็เป็นเพื่อนรักนะเป็นคนที่เก่งทางด้านของทั้งงานศิลปะและก็เรื่องของการแสดงนะครับ นั่นคือนมอุโดสโนตอุดมนะครับคนนี้เนี่ยก็คือน่าจะเป็นพิเศษสำหรับ คอนเสิร์ตในครั้งนี้ด้วยพวกเราจะมากุ๊กกุ๊กกันนะ
ค่ะเรามากุ๊กกุ๊กกันนะคะ <laughs> หนูว่าที่จริงเอ่อหลายหลายๆคนนะคะคือปัจจุบันนี้โลกเราแบบว่าเครียดหรือการงานหรืออะไรก็แล้วแต่หนูว่าคอนเสิร์ตเนี่ยเป็นส่วนที่ดีแล้วก็เป็นส่วนที่ทุกคนน่าจะมาดูกันแล้วเรามาเจอกันหลายๆคนมายืนเต้นกับคนที่ไม่รู้จักข้างๆอย่างเงี้ยแล้วสนุกนะคะจบคอนเสิร์ตไปก็ยังมีความประทับใจก็น่าจะมาดูกันค่ะสามสิบตุลานี้เจอกันค่ะ
คุณผู้ชมก็เตรียมพบกับคอนเสิร์ตของมนุษย์วาไรตี้และแขกรับเชิญคนพิเศษได้ใน ติ๊กชิโร่ชัดเจน Live in Concert ได้วันเสาร์ที่ สามสิบ ตุลาคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานีค่ะ
จากเรื่องราวของคอนเสิร์ตที่ยังไม่เกิดขึ้นนะคะ ตอนนี้เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคอนเสิร์ตที่เกิดขึ้นไปแล้วเมื่อวานนี้ค่ะ ซึ่งแฟนๆ เดอะสตาร์ห้ามพลาดเลยล่ะค่ะ
คอนเสิร์ตที่ว่านี้นะคะเป็นคอนเสิร์ตกระชับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับมาเลเซียค่ะซึ่งมีการขนศิลปินจากเดอะสตาร์มาหลายคนเลยทีเดียวแต่จะมีใครบ้างนั้นไปชมกันในข่าวค่ะ
นี่คือบรรยากาศคอนเสิร์ตในงาน Thai Malaysian Culture Exchange Performance ที่โรงละครอักษรา ซึ่งเป็นการแสดงแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยมาเลเซีย ในโครงการสัมมนาสื่อทางเลือก สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ จัดโดยกรมประชาสัมพันธ์ ที่งานนี้ได้ซุปเปอร์สตาร์ศิลปินจากค่ายแกรมมี่ มาเป็นตัวแทนประเทศไทย ในการแสดงแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมในครั้งนี้ นำทีมโดยปนัดดาเรืองวุฒิและกลุ่มศิลปินเดอะสตาร์ แก้มวิชญานีเปียกลิ่น อาอาณัฐพลสิริชุมแสง และดิวอรุณพงศ์วิชัยนิตมาร่วมร้องเพลงที่มีทั้งเพลงไทยและเพลงสากลค่ะ
ก็คือว่าเอ่อเอาเพลงที่มันมีความหมายดีๆ เข้ามาร้องในงานนี้ครับเป็นงานเชื่อมอ่าสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศไทยกับมาเลเซีย แล้วก็ดีใจครับที่ได้อ่าที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง ในการมาร่วมในงานนี้ครับ
ทางฝั่งมาเลเนี่ยเขาเลือกเพลงโอยโอยมา เราก็แบบ อุ้ยไหนๆเขาก็ตอนแรกก็โอยโอยเนื้อเพลงไม่ค่อยจะแม่นอะไรอย่างเงี้ยโอยเลย
คนไทยยังไม่แม่นเลย
เออโอยเลย แต่ว่าแบบอุ้ยไหนๆเขาคนมาเลเขายังอยากจะร้องเพลงไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เราก็เลยแบบ เอาฟะสักตั้งหนึ่งก็ท่องเนื้อกันนี้
อืม ได้ยินข่าวว่าจะไปติดเนื้อบนเวทีมีไหมฮะ
โอ้ก็ติดกันหมดนะคะ
ติดกันหมด ถ้าเกิดถ้าเกิดร้องร้องอยู่แล้วไดไอมากลบหมดทำไง ถ้าเกิดร้องร้องอยู่แล้วไดไอมากลบหมดทำไง
ก็แย่นะคะ
<laughs>
ไม่เป็นไรเรามีเรามีเรามีตัวสำรองเรามีเรามีแบบว่า backup อยู่อย่างงี้อืม
โอเคครับ
นอกจากนั้นยังมีศิลปินชื่อดังจากมาเลเซียมาร่วมขับขานเสียงเพลงอย่างวานิและนาบิลค่ะ ส่วนการแสดงเด็ดๆของสองประเทศมีอีกเพียบค่ะไม่ว่าจะเป็นการแสดงเกียนซองเกต เดียดาตังของคณะนักแสดงมาเลเซีย และการแสดงวิถีชีวิตของชาวภาคใต้อย่างบ้านเราอย่างโนราชัยรัตน์รองเงงตาริกีปัสซึ่งคอนเสิร์ตนี้เป็นกิจกรรมหนึ่งในโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการสื่อทางเลือกในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อสนับสนุนให้สื่อทางเลือกทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและเป็นที่พึ่งของประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้รวมทั้งกิจกรรมครั้งนี้ยังถือเป็นการกระชับความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศไทยกับมาเลเซียอีกด้วยค่ะ
เอาละค่ะก่อนจะไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันนะคะตอนนี้ค่ะเรามีข่าวประชาสัมพันธ์นะคะเกี่ยวกับสัปดาห์ประกันภัยมาฝากกันค่ะเพราะว่ากรุงเทพประกันภัยนะคะจะมีการขอเชิญชวนลูกค้าทุกท่านให้มาเที่ยวงานสัปดาห์ประกันภัยครั้งที่สองค่ะจะมีการพบกับแพ็กเกจสุดคุ้มที่มีการลดแลกแจกแถมกันแบบสุดๆเลยเลยค่ะพร้อมกับรับของที่ระลึกฟรีทุกกรมธรรม์ไม่ว่าจะเป็นประกันภัยรถประกันภัยบ้านประกันภัยชุดสุดคุ้มประกันภัยโรคมะเร็งประกันสุขภาพประกันภัยอุบัติเหตุที่สำคัญมีการประกันภัยการเดินทางด้วยโดยจะมีการจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก กันยายนนี้ที่อาคารอาคาร เก้า Impact เมืองทองธานีค่ะใครมีเวลาว่างก็อย่าลืมไปกันได้นะคะ
ค่ะเอาละค่ะและสำหรับช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาอัปเดตเรื่องราวกับข่าวบันเทิงต่อค่ะ
ค่ะ ค่ะ